ก็เดินกลับไปนั่งที่เดิมนะครับ ต่อไปด้วยหมายเลข2ครับ
หมายเลข2นางสาวอภิญญาศรีราชค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
บอกว่าในค่ำคืนนี้ทั้ง10คนนะครับก็จะเป็นสาวงามทั้งหมดครับ
สวยทุกท่านเลยนะคะ
ถ้าชื่นชอบนะครับเราตบมือกันก่อน ถ้าท่านชื่นชอบหมายเลขหนึ่งหมายเลขใดนะครับเราไม่ต้องร้องนะเอามือมาชนกันนะครับจะดีกว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะ ปรบมือชื่นชมความสวยงามของบุตรหลานของท่านนะคะซึ่งในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าแต่ละสาวงามแต่ละท่านเนี่ยผ่านการฝึกฝนผ่านการอดทนนะคะกว่าจะทรงผมได้ผิวพรรณได้ติดขนตาได้ไม่ง่ายเลยค่ะกับการเป็นสาวงามนางนพมาศค่ะ
ต่อไปนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลข3ในค่ำคืนนี้นางสาวยานาวดีอินทรวงศ์ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหมายเลข3ครับ ขอบคุณทางผู้เข้าประกวดขอบคุณทั้งสปอนเซอร์ด้วยเพราะทุกอย่างต้องมีสปอนเซอร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ
บอกเลยว่าวันนี้นะคะจะขาดท่านใดท่านหนึ่งไปไม่ได้ขอบคุณทุกฝ่ายขอบคุณทุกหน่วยงานกันเลยทีเดียวนะคะ ยิ้มหวานๆทำตาหวานๆนะคะให้คณะกรรมการนะคะ
สวยทุกคนนะครับอันนี้แล้วแต่อยู่ที่ดุลพินิจของท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง5ท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งเหมือนอย่างที่เราบอกไปนะคะในช่วงต้นนะคะว่าเกณฑ์การตัดสินของเราชัดเจนค่ะ100คะแนนของเรา3 รอบคะแนนชัดเจนและสิ้นสุดที่คณะกรรมการของเราเป็นเอกฉันท์นั่นเองค่ะ
ชัดเจนครับ ใช่ครับ กองเชียร์ไม่เกี่ยว
กองเชียร์เชียร์ได้ค่ะไม่มีปัญหาเหมือนอย่างที่คุณพี่บอกเลยนะคะว่าปรบมือเป็นกำลังใจนะคะให้กับบรรดาสาวงามของเรานั่นเองค่ะ
ได้เลยครับ ต่อไปครับหมายเลข4ครับนางสาวกันทิตาจิระธนพฤกษ์ครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าในส่วนของ ลูกๆทุกคนนะครับผมเรียกลูกรุ่นลูกให้แล้วนะครับลูกๆทุกคนทั้ง10นะครับก็ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างชำนาญชำนาญ
ใช่แล้วค่ะบอกเลยว่าบิวตี้เป็นหนึ่งคนที่เคยขึ้นเวทีประกวดเหนื่อย
นะครับ
สวยอดทนเท่านั้นค่ะความสำเร็จถึงจะมาที่สำคัญปฏิภาณไหวพริบต้องมีค่ะสวยอย่างเดียวไม่พอสำหรับเวทีนี้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือคนที่ support นะครับดูแลติวเข้ม
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่านสปอนเซอร์ก็ดีหรือว่ารวมถึงท่านพี่เลี้ยงนางงามทุกท่านนะคะบอกเลยว่ากว่าจะรังสรรค์ให้ทุกคนได้สวยงามขนาดนี้นะคะ และต่อไปค่ะสาวงามคนที่5ของเราค่ะ นางสาวพัสนันตาดำขอเสียงปรบมือค่ะ
ใช่พี่กั้งหรือเปล่าคุ้นๆนะเบอร์นี้ ผมว่าน่าจะเป็นพี่กั้งแน่ครับหมายเลขนี้คุ้นๆนะ เพราะว่าปีที่แล้วพี่กั้งก็มาครับผมน่าจะมาเริ่มอีกครั้งครับผม น่าใช่พี่กั้งเลยผมว่าใช่แน่นอนอ่ะ100%พี่กั้งอ่ะ เพราะว่าปีที่แล้วผมก็เห็นนะ แน่นอน
คืนนี้พี่น้องนะครับที่มาแล้วก็อยู่คู่กับเราไปจนถึงช่วงสุดท้าย
ใช่แล้วค่ะไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าบรรยากาศในคืนนี้นะคะบรรยากาศดีมากอากาศดีเป็นที่สุดนะคะฟ้าฝนเป็นใจเป็นอย่างยิ่งจริงๆแล้วเกือบจะทุกๆปีเลยนะคะที่ฝนตกเพราะเหมือนอย่างที่บอกในเบื้องต้นบิวตี้มาทุกปีฝนตกทุกปีนะคะที่นี่วันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีมากแล้วก็ พี่น้องประชาชนนะคะของบ้านเราโคกชะงายรวมถึงใกล้เคียงนะคะวันนี้ได้มาเที่ยวชมกันนะคะในงาน
แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับนอกเหนือจาก กิจกรรมโชคดีส่วนหนึ่งฝนไม่ตก
หมายเลข6น่าจะเป็นพี่กุลนะผม
โชคดีที่สองนะครับคนแน่นเต็มเก้าอี้ที่ตั้งเอาไว้เต็มแล้วแล้วก็เสริมไป100 กว่าตัวก็เต็มด้วยขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเก้าอี้มันหมดนะครับ
ใช่แล้วค่ะตามอัธยาศัยนะคะที่เหลือ
น่าจะเป็นพี่กุลนะผมหมายเลข 6ครับ
ตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับ ชมตรงนี้เสร็จ หิวก็ต่อเนื่องข้าวต้มได้ทั้งคืนเลย
ใช่ค่ะ ทางเทศบาลตำบลโคกชะงายของเรามีบริการข้าวต้มฟรีน้ำฟรีด้านหลังนะคะ
ต่อไปหมายเลข6ครับนางสาวคุณธิดามิตรวางครับขอเสียงปรบมือกับหมายเลข6ครับ ต่อไปด้วยข้าวต้มเรามี2เมนูนะครับ
เป็นข้าวต้มหมูและข้าวต้มไก่นะคะ สามารถบริการตัวเองได้เลยหิว
ก็จะ มีเจ้าที่ดูแลครับฝั่งเขานิดหนึ่งนะครับเจ้าที่ตักให้เรียบร้อยแต่ท่านต้องเติมเครื่องปรุงในเต็นท์ตักแล้วท่านมานั่งทานได้เลยครับในเต็นท์ตรงโน้นครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะไปด้านหลังได้เลยนะคะ
ไม่ต้องจ่ายตังค์ฟรีตลอด
ใช่ค่ะ เพราะว่าบิวตี้เชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านมีจิตสำนึกที่ดีนะคะ ทานเสร็จเก็บให้ถูกที่ถูกทางนะคะ บ้านเมืองของเราจะได้สะอาดนั่นเองค่ะ
บ้านเมืองของเราจะได้สง่านะครับคืนพรุ่งนี้ท่านมาแล้วคืนนี้พรุ่งนี้มาต่อนะครับพรุ่งนี้มีการประกวดกระทงตั้งของประเทศด้วย
ใช่แล้วค่ะ
และต่อไปด้วยหมายเลข7นะครับ นางสาวรุจิรา วงศาจันทร์ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข7ครับ ท่านทานข้าวต้มด้านในรสหมูแล้วก็รสไก่เสร็จแล้วท่านบอกว่าอยากจะไปเยี่ยมเยียนแม่ค้าก็ไปที่ถนนคนเดินได้บริเวณด้านนอกนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ทั้ง3ค่ำคืนเรามีบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามากกว่า 60 ร้านค้ากันเลยทีเดียวค่ะ
60 กว่าร้านนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่โซนที่ปลอดภัยเดินไม่ยากครับอยู่ทางด้านทิศตะวันออกทางด้านทิศเหนือและก็ทางด้านทิศตกครับ
ใช่แล้วค่ะ เราสามารถเดินนะคะเป็นครึ่งวงกลมได้เลยนะคะ ร้านค้าของเราจะอยู่รายรอบบริเวณงานนั่นเองค่ะ
และก็สิ่งสำคัญครับระบบจราจรต้องมีความปลอดภัยด้วยขอบคุณเจ้าที่ตำรวจสภ.โคกชะงายนำโดยท่านพันตำรวจโทสมบัติมุสิกิมครับและก็ข้าราชการทุกนายพร้อมด้วยอปพรนะครับ เพราะว่ารถสำคัญท่านมาแล้วต้องใช้ยุบนะครับ
ใช่แล้วค่ะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าวันนี้บนถนนของเราฝั่งนี้นะคะ ไม่มีรถไม่มีเลยนะคะ เราจะเดินกันนะคะ เพราะว่าเป็นถนนคนเดินนั่นเองนะคะ เซฟความปลอดภัยของทุกท่านรวมถึงบุตรหลานที่มาเที่ยวงานด้วยนั่นเองค่ะ
การจอดรถนะครับรถมอเตอร์ไซค์ทางด้านทิศตะวันออกนะครับรถยนต์บริเวณลานวัดอารามประสิทธิ์ทางด้านทิศเหนือไม่ต้องจ่ายตังค์ฟรีตลอดทั้ง3คืนนะครับก็มีคนบริการด้วยต่อไปครับ
หมายเลข8ค่ะ นางสาวกนกพรคงจันทร์ขอเสียงปรบมือค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญครับ มันต้องมีห้องน้ำห้องสุขาด้วย ท่านมาแล้วบางท่านถ้าไปกดหลายๆปีแล้วยังไม่ได้จับจองพื้นที่แนะนำห้องน้ำห้องสุขานะครับ ก็อยู่ทางด้านทิศตกของเวทีนะครับท่านสามารถใช้ได้ตลอด และก็ทางด้านทิศเหนือครับปีนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงโดยท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมพิษนำรถห้องสุขาเคลื่อนที่มาอยู่ทางด้านทิศเหนือ ก็สามารถใช้ได้ทั้งทิศตกและทางด้านทิศเหนือครับ
ค่ะสะดวกตรงไหนก็แวะตรงนั้นได้เลยนะคะเรามีบริการนะคะ ผ่อนทุกข์บรรเทาสุขของทุกท่านนั่นเองนะคะกินกันอิ่มแล้วแวะชมแวะชิมแวะช็อปแชะรูปกันแล้วเหมือนอย่างที่พี่ตี้บอกนะคะฝากประชาสัมพันธ์ฝากบอกต่อค่ำคืนในค่ำคืนพรุ่งนี้เรายังมีงานอีกหนึ่งวันนั่นเองค่ะ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่มาที่นี่มา 1,000 คนหรือ 10,000 คนก็มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
ใช่แล้วค่ะ
ก็สามารถส่งต่อความสุขได้เลยนะครับ
หลายท่านค่ำคืนนี้พลาดไม่เป็นไรค่ะเห็นเพื่อนนะคะลงว่าอยู่ที่นี่ตำบลโคกชะงายของเราจัดไฟประมาณ1 ล้านดวงเลยค่ะ อย่าลืมนะคะแวะกันเข้ามาคืนพรุ่งนี้นะคะเรายังมีอีกหนึ่งคืนสำหรับกิจกรรมดีๆค่ะมาถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินกันที่นี่ค่ะ และหมายเลขถัดไปเลยค่ะ
ต่อไป หมายเลขถัดไปครับ
หมายเลข9นางสาวดารินดาราธีรการขอเสียงปรบมือค่ะ
ก็การแนะนำด้านล่างนั้นถือว่าเป็นทุกปีเราจะให้นำด้านล่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่โหมดการประกวดบนเวทีนะครับ เพื่อให้ท่านได้ยนต์โฉมสาวงามของทุกปีและก็ปีนี้ทั้ง 10 ท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะได้ยนต์โฉมความงดงามอย่างใกล้ชิดและชิดใกล้ สวยทุกท่านเลยนะคะ และเดี๋ยวนะคะเราจะมาขึ้นบนเวทีอีกสักหนึ่งรอบทั้ง10หมายเลขนะคะ การประกวดของเราในค่ำคืนนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3รอบตัดสินจากเกณฑ์การให้คะแนนทั้งหมด100คะแนนนะคะเหมือนอย่างที่นำเรียนไปแล้วในช่วงต้นนะคะ
การตัดสินของกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุดในการประกวดนางนพมาศในค่ำคืนนี้นะครับ เราหวังว่าท่านก็อยู่คู่กับทางการประกวดตลอดปีนะครับเพราะจะได้รู้ว่าหมายเลขใดที่จะผ่านเข้ารอบ5 คน ประกวดผ่านเข้ารอบชมก่อน และก็การติดต่อคำถาม และก็ผ่านการประกวดรางวัลชนะเลิศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 2 ได้หมดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆผมจะไลฟ์แบบว่าให้มันเสียงชัดหน่อยแต่ว่าไม่รู้มิกอยู่ไหน มันจะมีตรงมิกสายตรงนี้อะไรมันจะเสียงชัดขึ้น พวกสายตาผมจะต้องเสียบพวกให้มันเสียงชัดต้องซื้อตัวแปลง มาเสียบกับมิก
และหมายเลข 10ค่ะ นางสาวชนันทิดาจำเริญขอเสียงปรบมือค่ะ
ก็การแนะนำด้านล่างนะครับทั้ง10หมายเลขมาถึงท่านสุดท้ายหรือคนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยว พอครบทั้ง10คนนะครับเดินแนะนำด้านล่างและนั่งประจำเก้าอี้ของตัวเองหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มการประกวดบนเวทีลำดับต่อไปครับ
เมื่อครบทั้ง10ท่านแล้วนะคะเดี๋ยวในช่วงถัดไปนะคะเราจะได้ชมการประกวดนางนพมาศในรอบแรกนะคะซึ่งเราจะเดินแนะนำตัวเองนะคะคนละ 3-5 นาทีบนเวทีค่ะ
ก็ถือว่าการเริ่มการแนะนำตัวเองจากด้านล่างมาจนถึงหมายเลข1และหมายเลข10ครบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวรอหมายเลข10นะครับนั่งประจำเก้าอี้แล้วเสร็จก็จะเริ่มการประกวดบนเวทีต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ เราเห็นท่านผู้ชมทุก